สามร้อยยอดจัดกิจกรรมปลูกต้นไม้เฉลิมพระเกียรติในหลวงรัชกาลที่ สิบ ค่ะ เวลา เก้านาฬิกาวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่บริเวณสะพานริมคลองชลประทานบ้านหนองจิก หมู่ที่ สี่ ตำบลไร่ใหม่ อำเภอสามร้อยยอด จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ นายไพศาลชอบพกานายอำเภอสามร้อยยอด เดินทางมาร่วมปลูกต้นไม้เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ สิบ เนื่องในโอกาสมหามงคลวันเฉลิมพระชนมพรรษาครบ เจ็ดสิบ พรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ร่วมด้วยปลัดอำเภอท้องถิ่นอำเภอ โดยมีนายไพโรจน์มีประมูล นายกองค์การบริหารส่วนตำบลไร่ใหม่ คณะผู้บริหารสมาชิกสภา พนักงานลูกจ้าง กำนันผู้ใหญ่บ้าน ผู้ช่วยแพทย์ประจำตำบล อสม ครู นักเรียน ทหารชุดปฏิบัติการกิจการพลเรือน กองกำลังสุรสีห์ที่ หนึ่งหนึ่งหนึ่ง และประชาชนจิตอาสาพระราชทาน ร่วมกันปลูกต้นทองอุไรตลอดเส้นทางสองหมู่บ้านคือ หมู่สามบ้านหนองแก และหมู่สี่บ้านหนองจิก จำนวน สามร้อย ต้นรวมระยะทาง หนึ่งพันเจ็ดร้อย เมตร สำหรับกิจกรรมในครั้งนี้เป็นการร้อยรวมดวงใจของชาวสามร้อยยอด เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อในหลวงรัชกาลที่ สิบ และเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่ช่วยสร้างความสามัคคีให้กับชาวชุมชน จากการร่วมปลูกและดูแลต้นไม้ให้เจริญเติบโตต่อไป และยังเป็นการร่วมกันช่วยลดภาวะโลกร้อนได้อีกทางหนึ่งด้วย ด้านนายไพโรจน์มีประมูลนายกองค์การบริหารส่วนตำบลไร่ใหม่กล่าวว่า ในปีนี้ทางองค์การบริหารส่วนตำบลได้จัดกิจกรรมปลูกต้นรวงผึ้งขึ้น เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ สิบ เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพ ยี่สิบแปด กรกฎาคมที่จะถึงนี้ โดยเราได้ปลูกต้นทองอุไรที่บริเวณริมถนนริมคลองชลประทานจำนวน สามร้อย ต้น รวมระยะทาง หนึ่งพันเจ็ดร้อย เมตร ให้เป็นเส้นทางเฉลิมพระเกียรติ รวมไปถึงเพื่อเป็นการปลูกจิตสำนึกอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืนให้กับเด็กๆ และประชาชนทั่วไป และเมื่อต้นทองอุไรโตขึ้นก็จะออกดอกสีเหลืองอร่ามทั้งเส้นทางเลย ซึ่งก็จะสามารถเป็นจุดเช็คอินสำหรับถ่ายรูป และคิดว่าตรงจุดนี้น่าจะเกิดเป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกหนึ่งแห่งของอำเภอสามร้อยยอดได้เลย เพราะเมื่อต้นทองอุไรโตแล้วก็จะออกดอกตลอดทั้งปี ซึ่งก็คาดว่าในช่วงปลายปีนี้ต้นก็จะโตและออกดอกบานสะพรั่ง ในส่วนของการดูแลทางองค์การบริหารส่วนตำบลก็จะคอยดูแลรดน้ำให้ดี และก็อยากเชิญชวนทุกคนช่วยกันปลูกต้นไม้เยอะๆ เพื่อที่จะได้ช่วยทำให้อากาศดีไม่มีมลพิษ ก็จะทำให้สุขภาพร่างกายดี สุขภาพจิตก็ดีขึ้นด้วย
นะหมู่สามกับหมู่สี่นะนะปลูกต้นไม้